ชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ สวัสดีค่ะ พบกันในรายการชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้นะคะ ทุกวันเสาร์บ่ายๆแบบนี้ค่ะ ทิปก็จะพาคุณผู้ชมทั้งสายมูแล้วก็สายกินบุกไปตามย่านต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาที่ย่านบางรัก อีกหนึ่งย่านที่มีอาหารอร่อยระดับตำนานเจ้าเก่าแก่อยู่มานาน จนถึงทุกวันนี้ก็ยังได้รับความนิยมนะคะ และที่สำคัญค่ะสำหรับสายมูที่นี่มีวัดอยู่ใกล้ๆกับย่านที่เราจะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารค่ะ อยากจะบอกเลยว่าสายมูไม่ใช่เฉพาะแค่คนไทยแต่ว่าที่ที่เราอยู่ตอนนี้แม้กระทั่งคนต่างประเทศเรียกว่ามากันเป็นรถทัวร์เป็นรถบัส เพื่อที่จะมามูมาขอพร ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าบอกเลยว่าวันนี้พลาดไม่ได้ เพราะจุดที่ที่พาคุณผู้ชมมาคือที่วัดยานาวาพระอารามหลวงค่ะ ขึ้นชื่อว่าใครอยากจะค้าขายร่ำรวยเฮงเฮงปังปังต้องมากราบขอพรที่นี่ ซึ่งด้านหลังนี้นะคะเราเห็นมีเรือสำเภาจีน เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สาม ค้าขายจนร่ำรวย มีเงินถุงแดง จนท่านนั้นนะคะ ได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าสัวสยามอ่ะแน่นอน อยากจะค้าขายร่ำรวยก็ต้องมาขอพรกับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวกันก่อน แล้วเดี๋ยวยังมีจุดที่ทิพย์จะพาคุณผู้ชมไปมูอีกหลายจุดด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้วที่จะรับความรวย ให้มีเงินเข้ากระเป๋าค้าขายดีๆ ตามมาเลยค่ะ เมื่อเราไหว้ขอพรนะคะ จากพระบิดาแห่งการค้าเจ้าสัวถุงแดงล้นเกล้ารัชกาลที่สามแล้วนะคะคุณผู้ชมทิพย์จะพาคุณผู้ชมไปด้านท้ายของเรือสำเภาจีนนี้ค่ะ มีอีกหนึ่งจุดมูที่สำคัญ นี่ค่ะตรงท้ายเรือสำเภานะคะเดี๋ยวเราจะลอดผ่านประตูนี้ไปเพื่อที่จะขึ้นไปสักการะบูชาพระพุทธรูปกันค่ะแต่ว่าจะไปก็เดี๋ยวขอทำบุญดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะ เรามาถึงนะคะจะเห็นมีพระพุทธรูปหลายองค์นะคะองค์กลางก็คือหลวงพ่อสำเภาทองทางด้านขวาก็เป็นพระปางห้ามสมุทรนะคะแล้วก็ทางด้านซ้ายนะคะพระพุทธเจ้าฟ้าเทพพรหมลิขิตค่ะเดี๋ยวเราจะจุดธูปเทียนด้านนอกแล้วก็ค่อยนำพวงมาลัยเข้าไปถวายด้านในนะคะ ด้านบนนี้จะมีพระพุทธรูปหนึ่งองค์ที่สายมูจะพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือพระพุทธเจ้าฟ้าเทพพรหมลิขิตค่ะซึ่งเชื่อว่าสามารถที่จะขอพรเรื่องใดก็ได้นะคะแต่ว่าวิธีการขอพรค่ะนั่นก็คือเราจะต้องนำมือทั้งสองข้างเนี่ยไปแตะที่พระหัตถ์ทั้งสองข้างของท่านแล้วก็ท่องนะโมสามจบบอกชื่อนามสกุลแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานสิ่งที่คุณผู้ชมต้องการค่ะ และอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะหลังจากที่เราได้ตั้งจิตขอพรแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะนำธนบัตรนะคะมาเสียบไว้ตรงนี้ ส่วนใครนะคะที่อยากจะรู้ว่าสิ่งที่เราตั้งใจไว้เนี่ยจะสมปรารถนาหรือเปล่าก็มาที่ตรงนี้ได้ค่ะพระไตรปิฎกเสี่ยงทายนะคะคุณผู้ชมมีค่าครูเนี่ยยี่สิบบาทนะคะจากนั้นเนี่ยก็มีคำให้เราอ่านจากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าสิ่งที่เราหวังไว้ถ้าเกิดสำเร็จก็ขอให้ยกขึ้นได้โดยง่ายดายเลยค่ะ แล้วก่อนออกไปอย่าลืมแตะตรงนี้นะคะเขาบอกแตะแล้วจะได้เป็นเจ้าสัวด้วยค่ะคุณผู้ชม ใช่ไหมคะคุณป้า <laughs> แตะทุกวันเลยไหมคะ <laughs> มูกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เวลาไปหาของอร่อยค่ะ อยู่ใกล้ๆวัดนี้เองนะคะคุณผู้ชมออกไปด้านหน้าวัดเดี๋ยวเราเดินเลี้ยวซ้ายลงไปนะคะ ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตร เราก็จะเจอร้านอร่อยในตำนานร้านแรกกันค่ะ ไปทานกันเลย เนื้อเป็ดนุ่มมาก แล้วก็หนังเป็ดเนี่ยนะ มันบาง น้ำซอสนี่คือรสชาติแบบกลมกล่อมสุดๆ ชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ ชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน Powering the future, empowering the people บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป ช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ นี่ถึงแล้วค่ะ ร้านแรกที่จะพาคุณผู้ชมมาชิมนะคะ นั่นก็คือประจักษ์เป็ดย่างค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขาเปิดขายมากว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วนะคะคุณผู้ชม แน่นอนว่าของขึ้นชื่อของเขาก็ต้องมีเป็ดย่างแน่นอน และเขาก็ยังมีหมูกรอบหมูแดงแล้วก็มีเกี๊ยวด้วยนะคะ ของอร่อยเยอะมาก เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปชิมเลยค่ะ นี่เลยค่ะ พระเอกของเราก็คือข้าวหน้าเป็ดนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะใช้แต่เป็ดตัวผู้ที่มีน้ำหนักตั้งแต่ สอง กิโลกรัมขึ้นไปค่ะ และเขาก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยสมุนไพรไทยๆ อย่างเช่นขิงข่าใบมะกรูดเป็นต้นค่ะ แล้วก็จะมีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบนะคะ ซึ่งหมูกรอบเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะใช้ส่วนที่เป็นนมหมูค่ะ เพื่อจะได้รสชาติที่อร่อยนะคะ แล้วก็อันนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกับเมนูบะหมี่เฉโปค่ะ บะหมี่เฉโปเนี่ยก็จะใส่มาทั้งเป็ดย่างกุนเชียงนะคะ แล้วก็มีขาหมูยัดไส้หมูกรอบด้วยค่ะ นี่แล้วก็มีเกี๊ยวเกี๊ยวมีสองแบบ เกี๊ยวหมูถ้าเกี๊ยวหมูเนี่ยจะมากับหมูแดง แล้วก็เกี๊ยวกุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ เราลองทานดูแบบที่ ไม่ต้องปรุงอะไรเลย นี่ คุณผู้ชมเนื้อเป็ดนุ่มมาก แล้วก็หนังเป็ดเนี่ยนะ มันบาง น้ำซอสนี่คือรสชาติแบบกลมกล่อมสุดๆ แล้วข้าวก็มีความนุ่ม เขาใช้เป็นข้าวหอมมะลิด้วยนะคะ ข้าวหน้าเป็ดคือ ยืนหนึ่งเลยคุณผู้ชม อร่อยมากนะคะ อ่ะเรามาลองดูข้าวหมูแดงกับหมูกรอบนะคะ หมูแดงเขาอะจะไม่เหมือนร้านหมูแดงทั่วๆไปนะคะคุณผู้ชม ปกติเวลาเราทานบางทีเราจะเจอที่เป็น ชิ้นบางๆเนื้อนุ่มๆใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยมันจะให้ความรู้สึกว่าเนื้อมันจะแน่นๆเหมือนเวลาเราทานแบบเนื้อกุนเชียงแบบนั้นเลยอะค่ะ เขาบอกว่าเขาใช้ตรงสันนอกในการทำหมูแดงนะคะ เราจะลองชิมบะหมี่เฉโปนะคะ ซึ่งเขาก็ใส่มาทั้ง เป็ดย่างกุนเชียงนะคะ มีนี่ ขาหมูยัดไส้แล้วก็มีหมูกรอบด้วยนะคะ คือตัวเกี๊ยวเขาแล้วก็หมูอะค่ะ เขาห่อมารสชาติเราเหมือนประมาณเวลาเราทานขนมจีบเลยคุณผู้ชม อันนี้ค่ะเป็น เกี๊ยวน้ำนะคะ อืมน้ำซุปนี่แบบว่า สดคล่องคอชื่นใจ คุณผู้ชมท่านไหนอยากจะมาตามรอยข้าวหน้าเป็ดอร่อยๆมาที่ร้านประจักษ์นี้นะคะ และพิเศษของคุณผู้ชมวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ใครที่มาสั่งเป็ดหนึ่งตัว บอกว่ามาจากรายการชลรัศมีกับ วี ไอ พี รับไปเลยเกี๊ยวน้ำฟรีหนึ่งที่ค่ะคุณผู้ชมแค่ ยี่สิบ ชุดเท่านั้นนะคะ ร้านเขาเปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง สองทุ่มครึ่งค่ะ ร้านต่อไปที่ทิพย์จะพาคุณผู้ชมไปชิมนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่หาทานยากในยุคนี้นั่นก็คือจี้หมาหวูหรือว่างาดำแล้วเขาก็ยังมีหงเต๋าโจ๊กหรือว่าถั่วแดงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเฮียค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยนี่คือของโปรดหนูเลยนะ
ครับ
ชอบทานมากสูตรของเฮียเป็นสูตรที่ไหนไงคะ
มันเป็นขนมจีนขนมหวานกวางตุ้งครับ
ขายมากี่ปีแล้วคะ
อุ้ย เกือบหกสิบปีได้แล้วมั้งครับ
หกสิบปี ขายตั้งแต่ชามละเท่าไหร่คะ
ชามละห้าบาท
ชามละห้าบาทหกสิบปีวันนี้ยี่สิบห้าบาท
ครับ
วันหนึ่งทำขายกี่หม้อคะ
ก็ประมาณสองหม้อนี้ฮะ
สองหม้อนี้เท่านั้นก็คือมีอย่างละหม้อหมดแล้วกลับบ้านละ
ครับ กลับบ้านเลยครับ
เออเอาใครอยากทานของอร่อยก็มา สามารถที่จะมาลองชิมได้นะ เดี๋ยวหนูสั่งนะ ทั้งงาดำแล้วก็ถั่วแดงเลยค่ะ
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวเรานั่งทานกันที่นี่เลยค่ะ
ครับ
คือเนื้อ texture ของเขาทั้งสองถ้วยนะคะคุณผู้ชม จะแบบเนียนมาก นี่ทั้งงาดำแล้วก็ถั่วแดง ซึ่งกว่าจะได้ออกมาสองชามนี้นะคะ เขาต้องใช้เวลาทำตั้งแต่ตีห้าจนถึงสิบโมงเนี่ยอย่างงาดำเนี่ยก็จะต้องเอาไปล้างให้สะอาดเอามาคั่ว แล้วก็ถึงจะเนี่ยออกมาเป็นงาดำนี้ มันเนียนนุ่มมากแล้วก็ รสชาติดีมากเลยคุณผู้ชม หอมกลิ่นของงา แล้วก็ไม่หวานจนเกินไปนะคะ เนื้อกำลังดี ไม่ข้น แล้วก็ไม่ได้เหลวจนเกินไปด้วย ส่วนอันนี้ถั่วแดง ถั่วแดงเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราชิม ถั่วแดงเนี่ยมันจะมีรสชาติเด่นของตัวผิวส้มด้วย ซึ่งผิวส้มเนี่ยเขาก็ทำเองนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเขาจะต้องเอาเปลือกส้มเนี่ยไปตากแดด แล้วเอามาอบ อบแล้วนะคะ ก็เอาไปตากแดดใหม่ คือผ่านหลายกรรมวิธีมาก กว่าที่จะมาเป็นส่วนผสมอยู่ในซุปอร่อยๆ ทั้งงาดำแล้วก็ถั่วแดงนี้ค่ะ ใครอยากจะมาชิมของอร่อยนะคะ ซุปงาดำกับซุปถั่วแดงนี้นะคะ มาได้ทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะคะ เขาไม่ขายค่ะ แล้วก็มาได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง รถเข็นมาตั้งปุ๊บ ขายหมดเมื่อไหร่ก็เป็นอันกลับบ้าน อ้าวดังนั้นก็มาตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ดโมงเที่ยงเที่ยงเนี่ยได้กินแน่นอนค่ะ เรื่องกินไว้ใจทิปปี้ ก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ๊ใหญ่ ความเด็ดของร้านเรามันอยู่ที่ตรงไหนคะ
อร่อยไม่เหมือนใคร
นี่อร่อยไม่เหมือนใคร
ใคร ไม่เหมือนใคร
ชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ ชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย บัตร Planet เอส ซี บี บัตรของคุณ เรทของคุณ สมัครง่ายผ่านแอป เอส ซี บี Easy อีกร้านหนึ่งนะคะ ไกลจากร้านจี้หมาหวูมากเลยค่ะคุณผู้ชม คือทิปเดินมาเนี่ยไม่ถึง สิบเก้า เรียกว่าข้ามมาปุ๊บก็เจออีกหนึ่งของอร่อยนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ๊ใหญ่ อยู่คู่กับย่านนี้มากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย มีหลายเจ๊มากเลยค่ะ เจ๊ใหญ่เจ๊กลางเจ๊รอง
ค่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่ตอนนี้ตอนนี้เจ๊ใหญ่ไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะเออใครเป็นน้องคนที่เท่าไหร่ยังไงคะ
ไม่อยู่แล้วค่ะ คนรองนี่คนเล็กอ่า
เจ๊คนรองเจ๊คนเล็ก
คนเล็กค่ะ
ค่ะนะคะ ความเด็ดของร้านเรามันอยู่ที่ตรงไหนคะ
ความเด็ดนะคะ อร่อยไม่เหมือนใครไม่เหมือนใครอ่าไม่เหมือนใคร
นี่อร่อยไม่เหมือนใคร เครื่องอย่างนี้เลย การันตีแบบนี้เลย
ค่ะ การันตีอร่อยค่ะ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่าต้องกินเองเลยค่ะ
ต้องลองค่ะ ต้องลองค่ะใช่ค่ะ
อ่ะ
อร่อยกว่าเยาวราช
เอออย่าพูดอย่างนั้น
อ้าวงั้นเดี๋ยวเราลองชิมเลยก็คือจุดกล้วยนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะนี่
ค่ะ
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะด้านหน้าทิพย์นะคะ เราก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอด อันนี้เป็นสูตรหมูตุ๋นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครกินเจไม่ทานเนื้อสัตว์นี่ทิพย์สั่งแบบที่เป็นสูตรเจด้วย แล้วเขาก็จะมีที่เป็นเส้นใหญ่ใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยทิพย์สั่งแบบที่เป็นเส้นหมี่ค่ะ แล้วก็จูกล้วยเราก็มีสองแบบนะคะ จูกล้วยแบบแรกก็คือ อันนี้คือแบบโบราณดั้งเดิมเลย ก็จะมีใช้โป๊นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะเอาไปผัดเคล็ดลับของเขานะคะ ก็คือว่าใช้โป๊เนี่ยจะต้องรสชาติออกหวานหวานเค็มๆ ต้องไม่เค็มจนเกินไป ส่วนถ้าเกิดใครทานเจค่ะ ก็จะเป็นจานนี้เลย ไม่มีการใส่กระเทียมเจียว แล้วก็จะใส่เป็นเต้าหู้แทนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนี่อ่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ โอ้คือ ใส่เครื่องมาทุกอย่างเลย มีทั้งเต้าหู้อ่อน มีทั้งกุนเชียง แล้วแบบเห็ดหอมชิ้นใหญ่มากนะคะ นี่ คุณผู้ชมจะบอกว่า อร่อยมาก คือเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะ มันนุ่ม แล้วก็เครื่องที่ใส่มาเนี่ย มันรสชาติแบบว่ากลมกล่อมทุกอย่างเลยอ่ะ เต้าหู้ก็มีความนุ่ม แล้วก็รสชาติดี หมูเนี่ยก็ไม่แข็งด้วยนะคะ หมูตุ๋นเขาว่านุ่มแบบทานง่ายมาก น้ำที่ปรุงมาทุกอย่างเนี่ย โอ้โห คือ อร่อยมากอ่ะ อันนี้คือสูตรแบบต้นตำรับเขาเลย นี่เดี๋ยวเราจะลองทานแบบสูตรเจนะคะคุณผู้ชม คือแบบเจนะคุณผู้ชมถึงจะไม่มีเนื้อสัตว์นะแต่ว่ารสชาติเนี่ยก็คือกลมกล่อมหมดเลยอ่ะ เพราะว่าเครื่องที่ใส่มาเนี่ยมันรสชาติดีมันเข้ากันได้ดีมากนะคะถ้าใครอยากจะทานแบบไม่หนักเกินไปทานเป็นเส้นหมี่นี้ก็ได้ค่ะจุยกล้วยนะคะคุณผู้ชมแป้งเนี่ย ก็เป็นแป้งข้าวเจ้าแล้วก็ผสมกับแป้งอื่นๆด้วยใช้โป๊เอามาผัด ให้เข้ากันโรยด้วยกระเทียมเจียวค่ะ นี่อันนี้คือสูตรแบบ โบราณเลยนะคะ คือถ้าจะบอกว่านี่คือ จุยกล้วยกับก๋วยเตี๋ยวหลอดที่อร่อยที่สุดที่เคยทานจะเวอร์ไปไหมคะคุณผู้ชม แต่รสชาติดีจริงๆใช้โป๊เนี่ยมันมีความเค็มแล้วก็ความหวานผัดกันอย่างลงตัวเลยนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยคือตัวแป้งอ่ะนุ่มมาก นี่เดี๋ยวเราลองทานแบบเจ แบบเจนี่ก็น่าทานมากที่ว่าอันนึงที่ทิพชอบที่ร้านนี้นะก็คือเต้าหู้ ที่ว่าเต้าหู้ที่เนี่ยเขาทำดีมาก แล้วก็เป็นเต้าหู้ที่เขาเอามาใส่กับทุกจานแล้วเขาก็มีเนี่ยเห็ดออรินจิชิ้นใหญ่มากเลยนะ เนี่ยคุณผู้ชม เครื่องแน่นขนาดนี้เลยอ่ะ ใครที่อยากจะชิมก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ๊ใหญ่ในตำนานนะคะคุณผู้ชมบอกเลยว่ามาง่ายมากอยู่ตรงข้ามกับโรบินสันบางรักนี่เองนะคะร้านเนี่ยอยู่ร้านแรกเลยและเขาเปิดนะคะวันอังคารถึงวันเสาร์เขาหยุดวันอาทิตย์กับวันจันทร์นะคะคุณผู้ชมขายตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงหกโมงครึ่งเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ โอ้นี่เราทานมาหลายอย่างมากค่ะคุณผู้ชมแล้วแดดร้อนๆแบบนี้นะเราจะต้องปิดท้ายด้วยของคลายร้อนนั่นก็คือเฉาก๊วยบอกเลยว่าเฉาก๊วยร้านนี้เป็นเฉาก๊วยร้านที่ทิพย์เนี่ยซื้อประจำเฉาก๊วยเฮงเพียวค่ะซึ่งสูตรของเขาอ่ะจะเป็นสูตรโบราณรสชาติจะไม่หวานใครที่ชอบแบบที่มีความแบบสมุนไพรหน่อยๆเนี่ยนะก็จะชอบเฉาก๊วยอันนี้ เฉาก๊วยสูตรของเราเป็นสูตรอะไรคะ
สูตรมันจีนค่ะ
สูตรเมืองจีนเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราตักให้คุณผู้ชมดูว่าเนื้อเป็นยังไง
เฉาก๊วยใช่ปะ
เอาเฉาก๊วยค่ะนี่ แล้วที่ชอบมากปกติเวลาที่สั่งเขาไปอ่ะน้ำตาลทรายแดง คือเฉาก๊วยของร้านนี้อ่ะเนื้อเขาอะค่ะมันจะมีความหนึบแล้วก็รสชาติก็จะ เป็นแบบรสชาติธรรมชาติของเฉาก๊วยเลยใช่ไหมคะมันต้องใส่อะไรบ้างคะส่วนผสม
ใช่ค่ะ อ่าอันนี้มีใส่หลอฮังกล้วยด้วยค่ะ
อ๋อมีใส่หล่อฮังก๊วยด้วย
ใช่
แล้วมีใส่สมุนไพรจีนอะไรด้วยไหมคะ
ใส่จักเลี้ยงด้วย
คือมี จับเลี้ยงแล้วก็หล่อฮังกล้วย
รอฮังกล้วยค่ะ
เออใครอยากที่จะทานเฉาก๊วยนะคะเป็นแบบสูตรแบบจีนเลยแล้วก็รสชาติไม่ขมก็สามารถที่จะมาที่นี่ได้นะคะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะ เก้าโมงถึงห้าโมงค่ะห้าโมงเย็น
เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นหมดก็เก็บของกลับบ้าน
ใช่ค่ะ
อ่านะอ้าวถ้าเกิดว่าใครชอบเฉาก๊วยลองแวะมาชิมได้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทิปปี้ recommended menu
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะกับย่านบางรักวันนี้มีร้านไหนที่ถูกใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ลองแวะมาชิมตามรอยทิพย์ได้จริงๆนอกจากร้านที่ทิพย์แนะนำนะคะก็ยังมีอีกหลายร้านเลยให้น่าลองด้วยค่ะคุณผู้ชมแล้วถ้ามาที่นี่อย่าลืมนะคะแวะไปวัดยานาวาบอกเลยว่าแท่นพระไตรปิฎกเสี่ยงทายศักดิ์สิทธิ์จริงมีขนลุกค่ะคุณผู้ชมอ่ะสัปดาห์หน้าสายมูและสายกินพลาดไม่ได้ทิพย์จะพาคุณผู้ชมไปย่านไหนกลับมาพบกันนะคะวันเสาร์บ่ายๆแบบนี้นะคะทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ เราจะกลับมาเจอกันรับรองฟินแน่นอนทั้งสายมูและสายกินส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
ถ้าเป็นแบบถ้วยนะคะรสชาติทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันจะมีเนื้อที่หนึบกว่าเหรอคะ
ใช่ค่ะหนึ่งกว่านิดหน่อย
Amarin Tiwi.